อาจารย์ไปเจอเด็กคนหนึ่ง ใส่แว่น นั่งเสื้อสีส้มอยู่คนเดียวในขณะที่คนอื่นเนี่ยใส่เสื้อสีน้ำเงินหมดเลยมีคนเดียวใส่เสื้อสีส้ม อาจารย์ไม่คุ้นหน้าหรอกแต่มารู้ทีหลังว่าเป็นเด็กที่กราดยิง คนตายที่สยามพารากอนเคยได้ยินข่าวป่ะ ที่พารากอนเมื่อวานนี้เข้าไปเจอมา คนในเนี้ยบางคนเนี่ยเป็นจิตเวชเพราะว่าเสพยา บางคนเป็นจิตเวชเพราะว่าเป็นอาการทางจิตเกิดจากการเลี้ยงดูของครอบครัวบางคนเป็นจิตเวชเพราะว่าผิดหวังอะไรแบบกระชากความผิดหวังแบบชัดเจนเสียใจแบบผิดหวังชัดเจนแล้วสติมันหลุด กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มจิตเวชที่บางทีเขาหลอน เป็นคนปกติแบบนี้เลยแต่จู่ๆหลอนเข้าไปเฉยๆแล้วก็วิ่งไปฆ่าคนตาย ก็เลยมาติดอยู่ในนี้เมื่อวานอาจารย์ครับเพิ่งเจอเขาเป็นเด็กผิวพรรณสะอาดสะอาดมากรู้สึกว่าจะเป็นเด็กคนรวยนะเป็นลูกคนรวย ผิวพรรณสะอาดสะอาดมากหน้าตาขาวผิวพรรณดีใส่แว่น แต่ในขณะที่นั่งฟังอาจารย์อยู่เนี่ยเขาหลุกหลิกมากเลยนั่งไม่อยู่สุขเลยหันซ้ายหันขวาเดี๋ยวหันหลังเดี๋ยวกลับมาหันใหม่เดี๋ยวมองเดี๋ยวมองซ้ายมองขวาเป็นอาการนี้อยู่คนเดียวไม่เป็นอะไรไม่ยิ้มไม่อะไรในขณะที่อาจารย์พูดทุกคนตลกปกฮาขำคนนี้นั่งนิ่งเงียบมองซ้ายมองขวาเหมือนหวาดระแวงอะไรอยู่ตลอดเวลา
ไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ยมันเกิดจากอาการที่เขาโดนกระตุกอะไรบางอย่างหรือเรียนรู้หรือผิดหวังอะไรบางอย่างมามากแล้วสติมันหลุดสติมันแตกจนทำให้เขาเนี่ยไปมีพฤติกรรมในการวิ่งทำร้ายยิงคนอื่นตายเมื่อวานอาจารย์เพิ่งไปเจอมา มันกำลังสะท้อนถึงอะไร เยาวชนเราเนี่ยอาจารย์ก็ไปเจอเด็กวัยรุ่นเป็นหลายร้อยคนที่เป็นติดคุกติดตาราง มันสะท้อนให้เห็นถึงสังคมเราเนี่ยว่าผู้ใหญ่บางทีเนี่ยใส่ใจเด็กน้อยเกินไป แต่บางคนเด็กก็มีปัญหาจากการที่ไม่ยอมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย ดังนั้นมันเป็นทั้งผู้ใหญ่และมันเป็นทั้งเด็กอาจารย์เนี่ยฝากโครงการไปโรงเรียนไหนก็ตามฝากโครงการแนะแนวตอนเช้าวิชาที่ครูที่ปรึกษาเข้าไปแนะแนวเด็กนักเรียนตอนเช้าอยากจะฝากอะไร ฝากให้ตอนเช้าคุยกับเด็กหน่อย เด็กมีคำถามอะไรอยากรู้เรื่องอะไรนั่งตอบคำถามแบบเนี้ย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นกันเองกับเด็กนักเรียนอ่ะ นั่งตอบคำถามกันเขาอยากรู้เรื่องอะไรนั่งตอบตอบโต้ตอบโต้ตอบโต้เหมือนอาจารย์นั่งไลฟ์สดอ่ะ อาจารย์นั่งด่าไปไลฟ์ไปด่าไปตอบคำถามไปเพื่ออะไรเพื่อให้เขาเปิดใจในการอยากรับฟังเรา สนุกกันเล่นหัวกันเหมือนเพื่อนอย่างเงี้ยแต่เมื่อกลับมาโหมดของครูบาอาจารย์เราต้องอยู่ในฐานะของความน่าเคารพเหมือนเดิมนักเรียนก็ต้องกลับไปเคารพครูบาอาจารย์เหมือนเดิมแต่อยากให้มีชั่วโมงของการแลกเปลี่ยนความเห็นกันแบบเนี้ยเพื่อที่เราจะได้บอกสอนเขาบางทีเขาตั้งคำถามอย่างเงี้ยทุกคนที่ตั้งคำถามกับอาจารย์มาหรือเขียนในกระดาษมา มันไม่ใช่ว่าวุฒิภาวะเขาน้อย แต่มันเป็นเพราะว่าอะไรมันเป็นเพราะว่าเขายังไม่เข้าใจโลกประสบการณ์เขายังไม่เยอะเหมือนคนที่เป็นผู้ใหญ่ เขาไม่รู้มันเป็นข้อสงสัยจริงๆนะบางทีเนี่ยถามเพื่อเอาปั่นก็มีเข้าใจได้แต่บางคนถามเพราะมันไม่รู้จริงๆหรือบางคนถามปั่น แต่คนที่นั่งฟังอยู่อ่ะมันคิดตามอยู่นะ มันกำลังคิดตามและใคร่ครวญตามอยู่อาจารย์นั่งตอบคำถามไลฟ์สดมาตลอด2 ปีกว่าอาจารย์จะดังขึ้นมาได้เนี่ยอาจารย์นั่งตอบด่าคำถามเนี่ยตั้งคำถามด่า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 ใครถามอะไรมาอาจารย์ด่าการหมดแต่อาจารย์ใส่หลักเหตุผลเข้าไปที่อาจารย์ด่ามันเหมือนเพื่อนนั่งด่ากันอะนั่งคุยกันอย่างนี้แล้วนั่งด่ากันมันก็เลยรู้สึกอยากฟังอะ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนชอบฟังอาจารย์พูดเพราะว่าอาจารย์เป็นกันเองกับเขา มันคุยแล้วมันพูดเข้าใจง่ายแล้วอาจารย์ใส่เหตุผลเข้าไป แล้วเขาก็รู้สึกคิดตามว่ามึงพูดมีเหตุผลเว้ยมึงพูดดูมันดูแบบมันดูเข้าใจได้ว่ะกูพูดแบบมึงพูดแบบนี้กูจะได้เลิกทำสิ่งนี้ละเพราะเวลามันพูดไปแล้วมันไปจี้เขาอะแม้บางทีเนี่ยคนที่ถามอาจารย์หายหัวกระบาลไปไหนแล้วไม่รู้นะแต่คนที่นั่งตั้งใจฟังอยู่เนี่ยกลับกลายเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นคำถามแบบนี้ ถ้ามันมีการถามทุกวันในห้องวันละ1 ชั่วโมงวันละครึ่งชั่วโมงแล้วอาจารย์เนี่ยที่เป็นครูนั่งกันเนี่ย ให้ตอบคำถามเด็กนักเรียนที่เขาเข้าใจการใช้ชีวิตของเขาสอนสอดแทรกตอบคำถามให้มันมีอรรถรสให้มันมีความสนุกสนานตัวเนี้ยมันจะเป็นการพัฒนาเด็กเราอ่ะให้มีศักยภาพยอมรับความจริงในการใช้ชีวิตได้มากขึ้น ตัวเนี้ยน่าผลักดันเข้าไปในสังคม น่าจะนำครูอาจารย์เนี่ยมานั่งอบรมกันและให้เด็กมีโอกาสในการโต้ตอบแบบเนี้ยทุกๆวันใครมีคำถามอะไรมาถามกันจะคำถามปัญญาอ่อนก็ตอบแต่ตอบได้สอดแทรกหลักความเห็นหลักความจริงเข้าไปด้วย ตลกปกฮาบ้างอะไรบ้างบางทีเด็กมันจับจดไม่ได้มันไม่เข้าใจก็ใส่อะไรเข้าไปเป็นกิมมิคเล็กน้อย แบบนี้เด็กมันจะมีโอกาสระบาย อาจารย์ไปอาชีวะที่หนึ่งมาเขาได้รับการประเมินสุขภาพจิตทางวิทยานะจิตวิทยาทางจิต เด็กโรงเรียนเขาเนี่ยและอาชีวะโดยมากรู้ไหมเป็นอะไรกันโรคซึมเศร้า กำลังเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะมากคืออยากจะตายอ่ะโรคซึมเศร้าเป็นโรคของความอยากตายโรคเพนิคเนี่ยเป็นโรคของความกลัวตาย อีกโรคหนึ่งเรียกว่าเป็นโรคที่สิ้นยินดี สิ้นยินดีคือไม่ยินดีกับอะไรเลยจบก็จบไม่จบก็ไม่เป็นไรเรียนก็เรียนไม่เรียนก็ไม่เป็นไรจะตายก็ตายไม่ตายก็ไม่เป็นไรอะไรก็ได้อะไม่สนใจเลยไม่คิดอะไรที่จะทำเป็นเหตุเป็นผลไม่มีพื้นต้นเมื่อปลายไม่มีเป็นโลเป็นพาย ดังนั้นถ้าเรามีการขัดเกลากันอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยมันจะเกิดประโยชน์มาก ถ้ามีการพูดคุยเสวนากันสนทนากันในกลุ่มในห้องเรียนของแต่ละคนทำไมลูกศิษย์อาจารย์หลายคนเนี่ยดีขึ้นมากเพราะอาจารย์เนี่ยนั่งไลฟ์สดทุกวันและเขาน่ะนั่งฟังไลฟ์สดทุกวันเขาฟังไหวพริบในการตอบคำถามเขาฟังเรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละวันและเขาเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองจนชีวิตเขาดีขึ้นกว่าเดิมได้ ตั้งหลักตั้งฐานกันได้หมดหนี้หมดสินกันได้เต็มไปหมด เนี่ยมันเป็นหลักเหตุหลักผลที่เราจะต้องเอาวิชาการพวกนี้เอาความจริงในชีวิตอะสอนเขาแนะนำเขาให้เขาอยู่บนหลักเหตุและผลเหมือนที่อาจารย์นั่งตอบคำถามเนี่ย บางคนที่ถามไอ้คนที่ถามเองอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรอาจจะไม่เข้าใจแต่ไอ้คนที่นั่งฟังอยู่อ่ะมันจะมีอย่างน้อยกลุ่มหนึ่งที่จะเข้าใจได้ว่ากำลังสื่อสารอะไรถึงเขาแล้วเขาจะเอาหลักความจริงตัวนี้หลักเหตุผลเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้ยังไงตัวนี้ต่างหากคือตัวสำคัญ เราไม่ได้ยิงประเด็นไปที่คนถามแต่เรายิงประเด็นไปที่คนฟังเพราะคนถามมันมีแค่คนเดียวแต่คนฟังมันมีเป็นพันคน ดังนั้นเราต้องสนใจที่ใครก่อนผู้ฟังแต่ถ้าคนถามได้ประโยชน์ด้วยยิ่งดีแต่เราแค่ขอยืมขอหยิบฉวยคำถามของคนที่ถามเพื่อมาตอบกับคนหมู่มากเพื่อให้คนหมู่มากเนี่ยมีโอกาสได้รับรู้ประโยชน์หลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์หลักการในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนเราทำได้ฝากครูแนะแนวครูประจำชั้นครูประจำวิชาถ้ามีการโต้ตอบหลักตัวเนี้ยเอาวิชาการตัวเองเข้าไปด้วยเอาหลักธรรมเข้าไปใส่ด้วยตัวเนี้ยจะดีมากเด็กจะมีความรู้บวกกับมีคุณธรรมจริยธรรม แล้วเด็กจะมีประสิทธิภาพการประเมินผลในโรงเรียนก็จะมีประสิทธิภาพตามไปด้วยตัวนี้น่าทำมากอาจารย์ทดลองมาจากกลุ่มลูกศิษย์ของเด็กซึ่งร้อยพ่อพันแม่เป็นกลุ่มผู้ใหญ่ใช้ได้ผลอย่างดีมากและอาจารย์ก็มีกลุ่มสอนคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยเกือบ700คน ที่อาจารย์เนี่ยสอนเขาแล้วหลายคนเนี่ยยุติการรักษาด้วยการหมอสั่งให้เลิกกินยาบางคนหมอสั่งให้ลดยาบางคนหมออัศจรรย์มากว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเลิกเป็นซึมเศร้าได้แพนิคก็เหมือนกันตั้งแต่เขามาได้ยินได้ฟังธรรมะเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนกันหน้ามือเป็นหลังมือมาเลยเพราะอะไรเขาฟังบ่อยๆซ้ำๆแล้วเริ่มต้นในการนำมาปฏิบัติแก้ไขตัวเองดังนั้นเราก็ต้องจำบทเรียนเหล่านี้แล้วนำไปแก้ไขตัวเองให้ได้